EP นี้พวกเราจะเดินทางไปที่จังหวัดกระบี่กัน เราเดินทางจากกรุงเทพ แล้วแวะพักที่ปราณบุรี1คืน แล้วเช้าวันนี้เราก็จะออกเดินทางจากปราณไปกระบี่กันยาวๆเลยครับ ก่อนไปก็มาถ่ายรูปเล่นตรงจุดเช็คอินปราณบุรี คือจุดเช็คอินต้นตาล3ต้น ที่ใครมาปราณบุรีต้องแวะถ่ายรูปจุดนี้กันครับ ก่อนเดินทางไกลก็ขอแวะร้านกาแฟชอบมากเลย Hazelnut Coffee
ชนแก้ว
ของพันไทย แล้วก็สั่งของรองท้องอีกหน่อย
ไป
เพราะว่าเราจะวิ่งยาวแบบไม่หยุดกันเลยทีเดียว
ไปต่อ
บอกตรงๆว่ารอบนี้เป็นการขับรถมากระบี่ครั้งแรกนะครับ โอ้โห ถนนสายเส้น 44 เนี่ย ตรงยาวประมาณ 90 โล เส้นนี้รีสอร์ทบอกว่าถ้าง่วงให้จอดพักนะครับ
ก็ตอนนี้พวกเราได้ที่พักแล้วนะครับ นี่เลยครับผม Greenview village resort อ่าวนางครับผม กว่าจะขับรถมาถึง มันไปเจอฝนตกไง นะ ก็เลยกว่าจะมาถึงเย็นนิดนึง แต่ก็โอเคที่พักสวยมาก ใช่ไหม
สวยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องของเรา ห้องเลขที่ 112 ปึ๊บ เข้าไป พาม อ้าวโห ห้องกว้างมากเลยทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขออนุญาตปิดประตูก่อน ดูที่นั่งที่เหมือนเขาเรียกว่าโซนรับแขกอะเนอะ เหมือนเป็นโซนโซฟาอะไรเงี้ยใหญ่มากอะลองนั่งดูดิ อ่ะ อีกมุมหนึ่ง เตียงนอน ก็ขนาด king size นะครับ ขนาดใหญ่เลย 2 คน อีกอย่างที่ว้าวคือทีวีใหญ่มากเลย คือสะใจเลยดูดิ โอ้โห แล้วเดี๋ยวพาไปดูอีกนิดนึง ห้องน้ำขอวางกระเป๋าจ้ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูห้องน้ำนะครับ กว้างมากจริงๆครับห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำด้วย มีอ่างให้ลงไปแช่ด้วยอ่ะ เป็น วิวสระนะครับพร้อมกับข้างหลังเป็นภูเขา นี่ครับด้านบน วิวสวยมากเป็นภูเขา นะครับ ในห้องก็มีตู้เย็นด้วยนะตู้เล็กๆพอดีพอดี
หลังจากขับรถกันมาเหนื่อยๆ ได้ชาร้อนสักแก้ววิวสวยๆแบบนี้โอ้โห เหมือนได้ชาร์จพลังกลับมาใหม่เลยครับ ตัวรีสอร์ทเนี่ยโอบล้อมด้วยภูเขา แล้วก็อยู่ใกล้อ่าวนางมากๆเลยนะ เดินไปนิดเดียวหรือขับรถไปเนี่ยง่ายมาก นี่ครับสมชื่อกรีนวิวจริงๆ ส่วนวันนี้เราขอพักผ่อนกันก่อน แล้วพรุ่งนี้เราจะออกไปเที่ยวเกาะกัน
ก็สวัสดีนะครับวันนี้เป็นเช้าวันที่2นะครับ
ครับ
วันนี้พวกเราจะไป ออกเรือเที่ยวเกาะเนอะ
ใช่ ตอนแรกอะเอาจริงๆว่าใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมๆว่าจะได้ไปหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลย
หนักมากแล้วเขาก็เตือนด้วยว่าวันที่20 ถึง 24เนี่ยคือมรสุม
อือ
แต่ว่าวันนี้ <sighs> ท้องฟ้าเป็นใจให้เรา
ก็ทางเรือทริปเรือที่เราจองเขาโทรมา
มั้ง
confirm แล้วว่า ออกเรือได้นะครับแต่อาจจะคลื่นแรงนิดนึงแต่เราก็ไม่หวั่นครับสู้ครับปึ๊บ <laughs> เอาไปเดี๋ยวไปเขานัดไว้9 โมงที่ ตรงไหนนะ reception ของโรงแรมเขาจะมารับเราถึงที่โรงแรมเลยนะ เราก็มาถึงตัว reception ของโรงแรมนะครับเพื่อมารอรถตู้จะพาเราไปที่ท่าเรือเพื่อไปเที่ยวเกาะต่างๆนะครับอันนี้ก็บรรยากาศของ reception โรงแรม กว้างขวางสบายเนาะ
เขียวสมชื่อ
คง concept green view จริงๆสีเขียว วันนี้ F ชุดมากี่ชุดครับ
โหแค่ไปเที่ยวเกาะเนี่ยเอาไปห้า
5 ชุด
เกาะนะเกาะ
เกาะ 5เกาะ
เกาะห้าเกาะชุดห้าชุด
แล้ว ชุด5ชุดเกาะละชุด <laughs> โอเค ระหว่างนี้ก็รอพี่รถตู้มารับนะ แล้วในกลุ่มของเราเนี่ยก็ยังมีสมาชิกอีก 4-5 ท่านนะครับ เดี๋ยวก็คงมากัน พวกเราก็อยู่ว่างกันไม่ได้นะ ก็เลยเดินถ่ายรูปเล่นกันภายในตัวรีสอร์ทนะครับ
เขียวมากๆ แล้วตอนนี้9โมงพี่รถตู้ก็มาถึงแล้วนะ ตรงเวลาเป๊ะเลย พวกเราก็เลยต้องขึ้นรถเพื่อที่จะไปต่อเรือ <laughs> แป๊บเดียวก็ถึงท่าขึ้นเรือกันแล้วนะ ที่หาดนพรัตน์ธารา
อันนี้ก็มาถึงจุดนัดพบที่เราจะขึ้นเรือกันนะครับ
อันนี้เป็นน้องน้ำกับน้องบีมนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปขึ้นเรือวันนี้ วันนี้อากาศ นิดนึง
โอเค วันนี้มีแดด
อะไรเดี๋ยว ถามน้องสองคนได้เลยนะคะ
นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นเรือกันนะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะเนี่ยด้านนู้นน่ะ วันนี้วันธรรมดาก็ยังมีนักท่องเที่ยวก็ดูคึกคักดีนะครับ ไม่ได้เหงาอย่างที่เราคิดเราคิดว่าเมื่อวานเรามาเดินตลาดดูเหงาๆเนอะอาจจะเป็นเพราะฝนนะฝนอะไรก็ทำให้ดูเหงานะครับ เพราะว่าฝนมันมากับความเหงาลองผิดอีกกู <laughs> หรือว่าฟ้าทะเลที่ว่างกว่า ใช่ไหมประมาณนี้
ไม่ต้องร้องดีกว่า
<laughs> ไม่ต้องร้อง อันนี้เราก็ไป เรือลำไหนเอ่ยยังไม่รู้
วันนี้เที่ยวให้สนุกนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือเรือรอบ private ของพวกเราเป็นสปีดโบ๊ทแบบพรีเมียมนะครับ ที่เราจองแพ็กเกจกันมา
ขึ้นเรือแล้ว
พอเรือเริ่มออก น้องๆที่เป็นไกด์ของเราสองคน ก็เริ่มอธิบายว่าเราจะไปจุดไหน ดำน้ำตรงไหน ไปเกาะไหน ไปหาดไหน ตรงไหนเป็นอุทยาน อธิบายละเอียดมาก ใช้เวลาจากหาดนพรัตน์นะครับ จนถึงหมู่เกาะพีพีใช้เวลาประมาณ 45 นาทีถึง 50 ราวๆนี้ครับ วันนี้คือแรงสมกับที่ไกด์บอกเลยครับ เป๊ะมากๆ ทริคเล็กๆนะครับ ใครไม่ชอบกระแทกกระแทกนี่อยู่ท้ายเรือไว้นะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ ปีเละลากูน เป็นจุดที่เราจะแวะเป็นจุดแรกครับผม น้ำใสมากๆ แต่อย่ากระโดดลงมั่วๆนะ เพราะว่าหอยเม่นเพียบเลยตรงนี้ ณ จุดนี้วันไหนแดดแรงๆนะครับ จะสะท้อนน้ำเป็นสีมรกต สวยงามมากจริงๆครับ ตรงนี้พี่กัปตันก็จะแวะชายหาดข้างๆตรงนี้นะครับ ทางทัวร์เขาก็จะจัดชุดปิกนิก ให้เรากินขนมทานเครื่องดื่มพักผ่อนณจุดแรกครับ นี่ครับเราก็จะได้มุมที่ไม่เหมือนใครครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะวิ่งเข้าไปที่อ่าว แล้วก็จะจอดลอยเรือกันตรงนั้น ส่วนเราได้มุมถ่ายรูปชิลๆชิคๆกว่าคนอื่นเลยนะครับ แล้วคราวนี้มาดูปีเละลากูนมุมสูงกันบ้างครับ
Can I feel you? Can I feel you? Can I feel you kryptonite? You think you're too far, but I'm where you are. You know I said I won't leave your side. They left you bare, but I'm begging you stare in my eyes.
สวยมากเลย นี่มาดูน้ำ มา ดูน้ำสิสีฟ้าเลย อันนี้มันเขาเรียกอะไรน้ำเขียวมรกตป่ะแถวนี้ มันจะเหมือนตรงซิมิลันเนอะเคยไปตรงซิมิลันมันจะสีฟ้าเลย อันนี้มันจะเขียวเขียว ใช่อ๋อมันตื้น ลึกอ๋อลึก อ๋อ
กาแฟเครื่องดื่มมีให้ตลอดนะสำหรับทัวร์นี้ ต่อมาจุดที่2อ่าวมาหยา ตรงนี้เป็นที่ทำการของอุทยานนะครับต้องเข้าคิว เพื่อที่จะลงเรือนะครับ กัปตันตอนนี้ต้องถอยเรือเข้าเพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยเรียกเรือทีละลำทีละลำเข้าไปที่ท่าเทียบเรือนะครับณจุดนี้นักท่องเที่ยวต้องจ่ายค่าเข้าอุทยานคนละ40 บาทรับเงินสดไม่รับโอนเนอร์
อ้าวตอนนี้เรามาอยู่ที่อ่าวที่สองนะเป็นอ่าวมายาและ
ใช่แล้ว
เป็นอ่าวที่ เป็นเขตอุทยานนะครับ ซึ่งการที่จะมาที่นี่เนี่ย นะครับ พอลงเรือแล้วเนี่ยเราจะต้องซื้อตั๋วเข้าอุทยานนะครับแล้วตรงนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่า ทางที่นี่เนี่ยจะมีช่วงปิดและเปิดนะเพื่อนๆ หลังจากเดือนนี้ไปเนี่ยจะเข้าช่วงมรสุมเนี่ยเขาจะไม่เปิดละ ก็พูดง่ายว่าเรามาเนี่ยน่าจะทริปท้ายๆแล้วนะครับเดือนก็เป็นช่วงมรสุมนั่นแหละเขาก็จะฟื้นฟูเกาะนะครับฟื้นฟูอ่าว แล้วก็ เปิดทีนึงช่วง high season ก็ช่วงปลายปีอะครับผมณจุดนี้ก็มีห้องน้ำให้นักท่องเที่ยวเข้ากันด้วยนะครับ หลังจากเราจ่าย ตั๋ว เข้าอุทยานนะครับ ก็จะมีทาง ตรงนี้เป็นสะพานไม้ทางเดิน ไปเรื่อยๆชิวๆอากาศเย็นนะบนเกาะไม่ได้ร้อนเลยนะใช่ไหม
อืม
อากาศเย็นนะสบายมีลมตลอดเลย อันนี้ก็จะแบบมีนักท่องเที่ยว เจอนักท่องเที่ยวตลอดทาง เดี๋ยวก็เดินไปเรื่อยๆและนี่คือจุดแบบเหมือนแบบ
จุดชมวิว
จุดชมวิว checkpoint อะไรอย่างนี้เดี๋ยวไปดู โอเค สวยไหมเพื่อนๆนี่ไงเดี๋ยวลงข้างล่างได้
โอเค
เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่า เราถึงอ่าวมายากันแล้วเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวนี้เป็นยังไงเนี่ยขอลงไปดูหน่อยสิ โอ้โหทรายละเอียดเลย
อืม
นุ่มตีนมากโอ้ขอโทษทีนุ่มเท้ามาก
<laughs>
<laughs> นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศเอาละกันเพราะว่าคนเยอะนิดนึง
อืม
อ๋อเซเซ อ๋อใช่ เราเคยมาจำได้แล้ว
เคยมาแล้วเราก็ไปอยู่ตรงนู้นไง ถามว่าสวยไหมสวยมากนะ ดูสิ
สวยมาก
ดูสิ มันเป็นอ่าวจริงๆเป็นแอ่งเนี่ยวงกลมเนี่ยปึ๊บ ไปถ่ายรูปกัน
ไป ชุดใหม่แล้ว แซ่บไหม
ณอ่าวมายาเนี่ยนะครับ เรือทุกลำนะครับจะเข้ามาเทียบท่าได้1ชั่วโมง1ชั่วโมงหมายความว่าอะไร การที่เราขึ้นมาเที่ยวบนหาดนี้เราจะมีระยะเวลาแค่1ชั่วโมงเท่านั้นนะครับต่อการเที่ยว1รอบเพราะว่าถ้าเลยจากนี้น้องไกด์ก็จะมาตามเราขึ้นเรือแล้วครับ ฉะนั้นมีชัตเตอร์เท่าไหร่ใส่รัวไปเลยครับจุดท่องเที่ยวระดับโลกขนาดนี้จัดไปเลยนะห้ามเหนื่อย ลุย เรียบร้อยลาแล้วนะมาหยา จุดที่3ก็คือถ้ำไวกิ้งครับตรงนี้ลงไม่ได้นะเพราะเป็นที่ของบริษัทเอกชน
นั่นไง
แล้วใกล้ๆกันก็มาถึงแล้วครับอ่าวลิง เมื่อมาถึงเนี่ยน้องลิงก็จะออกมาต้อนรับเต็มเลยนะครับผมซึ่งบางตัวเนี่ยเคยเห็นเหมือนกันนะว่ายน้ำมาหาที่เรือเลย แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ควรให้อาหารมันนะเพราะมันจะเสียระบบนิเวศ เพราะต่อไปเขาจะเคยชินกับการขอ อันนี้เราเลยเข้ามาชมถ่ายรูปดูสิเหมือนสไปเดอร์แมนเลย ลิงหรือสไปเดอร์แมนวะเนี่ย และจุดนี้เป็นจุดที่ 5 แล้วนะครับ เป็นจุดดูปะการังน้ำตื้น
ตรงนี้เขาเรียกจุดดำน้ำอะไรครับ อ่าวสามหาด อ๋อ
ที่เขาเรียกอ่าวสามหาดเนี่ย เพราะเวลาน้ำลงเนี่ย มันจะมีหาดนะครับ ปรากฏขึ้นมาให้เราเห็นสามหาดเลย และนี่ครับจุดสุดท้ายจุดที่ 6 เกาะไม้ไผ่ ทางทัวร์เนี่ยเขาจะมีชุด afternoon tea ให้เรานะครับ พร้อมกับอาหารเที่ยงของเรา ได้กินทั้งอาหารและได้กินทั้งบรรยากาศดีๆเลยครับ
มื้อเที่ยงของเราที่เกาะไม้ไผ่เนาะ
ใช่ น่ากินมากเลย
นี่
แอบกินเบอร์เกอร์หมดไปแล้ว2
เขาก็
ชิ้น
ก็พี่คนละชิ้นเนาะ
<laughs>
<laughs> หิวมากเพราะว่าก่อนมาเนี่ยเขาก็จะ ถามว่าเราจะเอาอาหารเป็นเซตไหนเนี่ย
ใช่
ก็จะมีเซตปิ่นโตเป็นชุดอาหารไทยกับอาหารแบบ
กับเนี่ยใช่เป็น western
ยุโรป ก็เนี่ยที่เราเอามาก็เอาเป็น นี่เป็นสปาเกตตี้โหมีหมึกทะเลด้วย
อืมน่ากินมาก
แล้วก็เนี่ยบูเกตต้า แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยแซนด์วิชแล้วเมื่อกี้มีเบอร์เกอร์
เป็นคุกกี้เบอร์เกอร์
อร่อยด้วยแล้วคุกกี้เนอะนิดหน่อยแล้วก็มีพายแล้วก็มีเครื่องดื่มให้เรานะแล้วดูวิว
ใช่
โอ้โห วิวสุดไหมล่ะ นะนั่งกินข้าวแล้วก็ดูดิ ท้องฟ้านะทะเลนะสีฟ้าเลยเพื่อนๆ ก็คือสวยงามมากแล้วอากาศก็ไม่ได้ร้อน มีลมชิวๆอยู่เบาๆ
ใช่
นะครับ
ทำไม่ออกกับก็ไม่
นี่ครับเขาเรียกกินข้าวแบบชุดปิ่นโต พร้อมกับบรรยากาศปิกนิกดื่มด่ำธรรมชาติ ดีมากๆเลย
มีแซนด์วิชให้ด้วย ก็จะเดินมาที่ อีกฟากหนึ่งของ หาด ของเกาะไม้ไผ่ อันนี้ ที่ทำการเจ้าหน้าที่นะครับ สวัสดีครับ เมื่อวานฝนตกทั้งวันเลยพี่
เมื่อวานเป็นคลื่นนิดหน่อยแต่วันนี้
วันนี้
ไม่มี
ส่วนเกาะไม้ไผ่เนี่ยไม่ค่อยจะรีบร้อนเท่าไหร่นะ จะมีเวลาเยอะมากกว่าอ่าวมาหยา ก็ได้เดินเล่นถ่ายรูปนะครับ จัดท่าจัดทางกันเต็มที่ เพราะว่ารอเรือกลับอีกทีนึงก็5 โมงเย็นเลยครับ รู้สึกว่าเราอยู่บนเกาะไม้ไผ่เนี่ยประมาณ 2-3 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว
บรรยากาศวันนี้ดีมากๆนะครับ เพราะว่าแดดไม่ได้รุนแรงมากนะครับ แต่ก็ ครึ้มๆอยู่ก็เสียวๆเนอะระหว่างเที่ยวเนอะ
ใช่ แต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะ
ก็
เพราะว่ามันไม่ตกแล้วแดดแบบเนี้ยคือมันถ่ายรูปสวยจริง
ก็อย่างที่เพื่อนเห็นทั้งทริปนะครับผมเราก็ไปตั้งหลายเกาะเนอะ
ๆใช่
แล้วก็ที่ไปเนี่ย ก็เป็นเกาะที่สวยๆทั้งนั้นเลย
แล้วตอนนี้เรือของเราก็มารับแล้วนะ ได้เวลากลับฝั่งกันแล้ว จากเกาะไม้ไผ่ถึงชายฝั่งเนี่ยใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นครับ
สวัสดีครับ อันนี้เป็นเย็นวันที่2เนอะ
ใช่
ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวนางนะ จะมาหาอะไรกินที่อ่าวนางนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานมาแล้วฝนมันตกไงเลยไม่ได้รีวิวให้เพื่อนดู ตรงนั้นเห็นเหมือนมีตลาดกลางคืนนะทุกคน ท่าทางจะมีของกินเยอะ
ใช่ดูแล้วมีของกินเยอะ เมื่อวานเราแอบเห็นแล้วแหละ
ไป
แต่ว่าอย่างว่าฝนตก
ฝนตกไม่สะดวก
ใช่เราไม่ได้ นี
นี่่เราอยากมากินของแบบ local อ่ะ วันนี้มีตั้งเป้าอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม
อยากกิน ชูชิ อยากกินโรตีไงเหมือนเดิมเมื่อวานเราหาโรตีกันอ่ะ
local เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยว่า local อยากกินซูชิ
ก็ โรตีไง
โอเค นี่ร้านอะไรลองดูสิ ลองดู
หมูอมตะ
เราก็เดินหาไป
ร้านอมตะ
เดี๋ยวเราลองเดินไปเรื่อยๆก่อน
เรื่อยๆนะอยากกินของที่แบบ
อันนี้อาหาร
เป็นอาหารพื้นที่ท้องถิ่นอะไร
แซ่บๆเนาะอันนี้
ใช
แบบนี้
่
มี ไก่สเต๊ะกุ้งสเต๊ะ
อ่า
อันนี้ก็น่าจะเด็ดนะไก่เต๊ะเนาะ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเจออาหารไทยกับอาหารอินเตอร์เนาะซึ่งเราก็พอเข้าใจได้เพราะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะจริงๆ
ผัดไทยกุ้งสดที่นี่จะบอกว่าเราเห็นร้านผัดไทยหลายร้านมาก
ไทยกุ้งสด
น่าจะเป็นอาหารประจำอาหารเด็ดของที่นี่
อาจจะเป็นอาหารที่แบบขึ้นชื่อ
ใช่เอาจริงๆฝรั่งก็จะรู้จักอาหารก็คือผัดไทย
ใช่ ผัดไทยต้มยำอะไรเงี้ยแต่มาที่นี่ผัดไทยเยอะมาก
ใช่ ใช่
ต่อ อันนี้เป็นทะเลเผาแบบทะเลย่างปะ
อ๋อ ปิ้งย่างทะเลเผา
ปิ้งย่าง
อะไรประมาณนี้
มีบาร์บีคิวด้วยโอเค อันนี้มันฝรั่งเหมือนมันฝรั่งทอดป่ะทอด ที่หม้อนะเป็นมันฝรั่งทอด
โอเคค่ะเราสองคนก็เดินดูอาหารกันแล้วเรียบร้อยนะคะสิ่งที่หวานอยากกินนะคือโรตีทุกคนแต่ว่าเราหามา2
โอเคครับ
วันแล้วเราก็ยังไม่เจอโรตี
<laughs> เป็น
ช้อยยากไปเหรอ
ตลาดนี้เป็นเหมือนตลาดวัยรุ่นอะเนอะมันก็เลยจะเป็นอาหารยุโรปซะส่วนใหญ่ซึ่งที่เรากิ่นกันอยู่แล้ว
อืม ใช ใช
พวกพิซ่ซ่า
ใช
พวก่อะไรนะมันนักเก็ต
ใช่เอาจริงถ้าจะเป็นกึ่งอาหารยุโรปเนี่ยกระบับก็ได้อะกระบับก็ได้แต่ก็ยังไม่เจอนะ
อะไร ไม่เจอ
เออ
แบบกับชาวบ้านอะเนอะเราไม่เจอเราไม่รู้แหล่งอะเพื่อนๆมีที่ไหนบอกแนะนำมาด้วยนะว่าที่กระบี่เนี่ย
ใช่
มีตลาดที่ไหนแนะนำให้พวกเรามาซ่อมครั้งหน้าเนี่ย
อืม
เราจะได้ไปกินเนาะพวก
<laughs>
ไหนเนี่ยได้อะไร
นี่มันคือเหมือนข้าวเกรียบลูกชิ้นปลาค่ะแต่ว่าเขามีชื่อนะแต่ว่าให้พี่เขาพูดชื่อดีกว่า
เขาบอกมาจากปัตตานี
ใช่มาจากปัตตานีเราจำชื่อไม่ได้แล้ว ชื่อว่าอะไรนะคะชื่อว่าอะไรนะคะ กระโป๊ะ
มันคือกระโปะ
กระโป๊ะโอเค
ปัตตานีเลยนี่มีหลายอย่างเอามาทำได้หลายอย่างนะเอามายำก็ได้ อ่า อันนี้ไม่ยำอันนี้ แล้วก็
อันนี้เป็นผงใส่ผงได้ใส่ผงปาปริก้า
แบบใส่ผงปรุงรสก็ได้อันนี้อะแดปนิดนึง
วิงแซบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs>
<laughs> นี่นะอ๋อนี่เขามีชื่ออยู่นี่หวาน
อ๋อกรือโป๊ะ
คือโป๊ะแท้ดั้งเดิมปัตตานีเราเริ่มเจอร้านแล้ว
โป๊ะ โอเค
กระบับครับ
เอาไหม ขบับ ขายยังไงบ้างคะ
60 บาทค่ะ เป็นเคบับไก่ค่ะ
ได้ค่ะ
ไก่ใช่ไหม มี
เอา
อย่างเดียวเลยเนาะ
อย่างเดียวค่ะ ถ้าจะใส่ไข่ด้วยก็เพิ่ม10
อ๋อ
บาท
เอาไม่ไข่โอเค
อ๋อไม่ใส่อ่า
เอาเคบับ
หนึ่งชิ้นหรือสอง
เธอเอาอะไรเธอเอาปะ
เอาสิ
เอาด้วยงั้นสองชิ้นครับผม อ่า เราได้เจออาหารแบบ อิสลามแล้ว แล้วก็เจอร้านอาหารที่แบบว่า เป็นแบบท้องถิ่น local
แปลกเออใช่ใช่
กริโปะ
คือโป๊ะ
กับอันนี้เคบับ
กระบับ อ่า
กะบับหรือเคบับนั่นแหละแล้วแต่คนจะเรียก มีแต่เป็นไก่นะเนื้อวัวไม่มี
ใช่
อือหือทีเด็ดเลย
แล้วความพยายามของเราก็ไม่เสียเปล่านะ เดินอยู่สองรอบก็เจอจนได้อาหารที่แบบ ขอให้มันอินกับท้องที่หน่อยเนอะ
ที่นี่เป็นตลาดไนท์เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ สามารถซื้ออะไรก็ได้แล้วไปนั่งกินรวมๆตรงนั้นอ่ะ
ใช่ก็ดูครื้นเครงดี
ก็จะมีที่นั่ง ก็สไตล์ฝรั่งอะชอบอะไรอย่างนี้
ดูชิล
ไปเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันครับ
ๆครับ
เย็นๆชิลๆขวดเท่าไหร่
70
ว่าชีวิตคือความเป็นไป สุดท้ายก็ต้องจากกัน ทำได้เพียงแค่ยอมรับมัน
อร่อย
แต่ต้องเจ็บที่ยอมเข้าใจ คงไม่มีอะไรเหมือนเดิมต่อไป ใจของคนนอคน
รสชาติไม่เหมือนแถวบ้านเลย
เมื่อสุดท้ายจะ
อืมไม่เหมือน
อร่อยเนาะ
ได้ยังไงสงบก็เพียงที่ ไม่ต่างกันเรามาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกิน ขอ
เมื่อกี้ไม่อิ่มใช่ไหม
มันก็อิ่มแล้วแต่ว่ามันยังไม่ complete เพราะว่าถ้าเรา complete หนูอยากกินโรตีค่ะ แล้วเราก็
บ่นตั้งแต่มากรุงเทพแล้วเนอะว่ามาใต้มากระบี่มาภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อยากกินโรตี
ต้องมากินโรตีเนอะ original เลย ไหนร้านเขาอยู่ตรงไหนอะ
นี่ไง
เอาร้านนี้เลยเหรอ
อุ้ยเหนียวดำ
ไหน
นั่นไงมันดำ
เนี่ยเรียกแขกแล้ว
แหมเดินมาเลยนะ
แล้วเราก็เจอโรตีจนได้นะ อยู่ใกล้มัสยิดอ่าวนาง หรือ อ่าวนางซอย 4 ทอดใหม่ๆ หอมกรอบ น่ากินมากๆเลย
ที่รักจะว่าไปก็คอแห้งแล้วนะ
จะกินน้ำอยู่ใช่ไหม แล้วก็บ่นตลอดทริปเลยว่าอุ้ยทริปนี้อ้วนทริปนี้อ้วน อร่อยไหม
อร่อย
แป้งน่าจะ work เลย
กินกันเพลินๆเงยมาอีกทีลูกค้าเพียบเลยครับ ไม่รู้ว่านี่คือเจ้าดังหรือเปล่า
โอเค เช้านี้เตรียมกลับบ้านกันแล้วนะอ่าฮะ
ค่ะ
บรรยากาศที่นี่ก็เป็นอย่างนี้เลยหน้าห้องเรานะนี่
ดีมากวิวตรงหน้าที่มองออกไปอ่ะมันสวยมากเพราะมันเห็นแบบภูเขาท้องฟ้าเห็นต้นไม้เห็นสระน้ำคือแบบมันครบมาก
ถ้าว่ายน้ำที่สระนี้ก็คือฟินเลยอะแบบเล่นโทรศัพท์อะไรก็ฟินแล้วนะเนี่ยดูดิ มีเขาเราไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรเนาะเขาชื่ออะไร
บอกกันได้ไหม
ได้ไหม ไม่ใช่ เขาชื่ออะไรไม่รู้นะครับแต่ว่าบรรยากาศก็คือเช้ามาก็ฝนตก แดดออกสลับกัน นี่ครับบรรยากาศหน้าห้องของเรา เดี๋ยวเราเตรียมจะกลับกรุงเทพแล้วเราต้องไปสะสางภารกิจงานของเราอีกเยอะเลยเดี๋ยวทริปหน้าจะไปที่ไหนเพื่อนตามพวกเราด้วยนะ
ใช่แล้วก็ใครอยากให้ไปรีวิวที่ท่องเที่ยวที่ไหน
เอาสปอนเซอร์เหรออันนี้
<laughs> ขอสปอนเซอร์เลยค่ะ
ไม่สปอนเซอร์นะนี่มาเที่ยวกันเองแต่ถ้าอยากจะเข้าก็
ไม่แต่พูดถึงไง ใช่ เข้าเลยค่ะมาเลยค่ะ
เอานะ เอานะ
เอานะ
เอานะใช่ไหม โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้ววันนี้ฝนตกค่อนข้างชุก
ค่ะ
พายุเข้าพอดีเลย ต้องขับรถอย่างปลอดภัยยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook เที่ยวส่งส่งแล้วก็ช่อง YouTube ช่วยไป Subscribe ช่องเที่ยวส่งส่งให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ